กไง
แต่ไม่อยากให้มารักกัน
ผม 21คูณ 2เหรอ
เธอคิดจะลูกจะพัน
21 คูณ 2หรือเปล่า
just say no เธอมีแฟนแล้ว
นอนไป พี่ชื่อโยกนะครับ
เธอ ใจไม่ดู
พี่ฝากกดติดตามด้วยนะ
มูแลเดินก็ไม่มีแมวโอเคเธอมีแฟนแล้วไม่ต้องไปคืนให้มันเป็นทุกข์รักสนุกแต่ไม่ผูกพั
ต้องน่ารักซำไดถึงจะคิมิโนโตะกับเธอ มีเพื่อนแล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนเรื่องนี้มันเศร้าอ่ะเรื่องนี้มันเศร้าอ่ะคุณเซอร์
น
เป็นคนเหงาเหงาอ่ะ
เพราะเธอแค่รักสนุกเลยไม่คิดเลยที่จะผูกพันรู้เธอกับฉันคืนนั้นไม่คิดว่ามันแค่ฝันได้ไหมเธอนั้นไม่อยากจะบอกว่าเธอนั้นมีเจ้าของหัวใจรักสนุกแต่ไม่ผูกพั
มีนิดเดียวจะตัดอีกเหรอ ก็ตัดไปเลยตอนทิ้งไปเลยขนาดมีนิดเดียวนะ
น
ขนาดมีนิดเดียวนะพี่เค้ก ไอ้ยะคนของใจ พี่ยุนหยุนยุ่นยุนหยุนพี่หยุน พี่หยุนหยุนหยุนครับสวัสดีนะคะโยกจะตัดหำพี่เค้กแล้วหนึ่ง ดีจ้าเจอกันตอนกลางคืนนะครับเอา
ขอออกสื่อไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้หรอกพี่เค้กมันชอบไปเรื่อย
ฉันก็รู้ว่ามันไม่ควรที่เราสองคนนั้นแอบรักกันวันที่ฉันยังมีคนนั้นซึ่งนอนกอดกันผูกพันชิดใกล้
เย้ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เหนื่อยเดี๋ยวก็นอนพักแป๊บนึงดีแล้วดีแล้ว
ทำให้เธอต้องทรมานต้องทนกับการเป็นแฟนแค่ในใจอยากจะพูดอะไรต้องเก็บเอาไว้เมื่อตอนเจอกัน
สู้ๆนะนอนโก้เสาร์อาทิตย์คนเยอะ
ฉันก็นึกก็ฝันถึงวันที่โลกนี้มีแค่คำว่าเรา ไม่ต้องคอยระแวงว่าเขาจะเจอความลับที่เราซ่อนมัน
ไม่ได้อยู่คุยเล่นด้วยเลยวันนี้ไม่เป็นไร
แต่วันนี้มันยังไม่พร้อมเราคงจะยอมเป็นแฟนแค่บางวันในที่ไม่มีใคร
วันธรรมดาก็ได้วันธรรมดาเดี๋ยวเรามาคุยกันวันนี้น้องทำงานไปก่อน ใช่ พี่ปอ
เจอ ขอออกสื่อไม่ได้ ทำได้แค่เพียงแต่แอบรักรู้ไหมฉันเองก็เจ็บนะต้องบอกรักเวลาที่แฟนเผลอ
สู้ๆนะนอนโก้ ไปหาว่าเขานะ
รักออกสื่อไม่ได้
ถ้าตอนกลางคืนมาไลฟ์เจอกันครับโอเคครับ
เธอรอได้ไหมไม่นานจะเหลือแค่
ไปแล้ว
ว่าเธอจะบอกใครทุกคนที่เจอเธอว่าฉันและเธอรักกันอย่างเปิดเผ
ที่เมื่อวานพี่ว่าเขาอะ
ย
ไปว่าเขาทำไม
ฉันก็ขอให้เธอช่วยรออย่าเพิ่งท้อใจจนไปจากฉันให้เวลาฉัน เคลียร์คนนั้นเพื่อเรากอดกันได้อย่างโล่งใจ ไม่ต้องทำอะไรที่เพลอได้เดินจับมือเธอไม่อายใคร อย่าเพิ่งน้อยใจ
ตั้งแต่เป็นยู
รอฉันรอวันของเรา
พี่เค้กเล่นมากี่ปีแล้ว
ไม่ได้ ทำได้แค่เพียงแต่แอบรัก รู้ไหมฉันเอง
ยาแต่เมื่อก่อนน่ะหยกอะเป็นวีเจที่กวนตีนที่สุดแต่เดี๋ยวนี้หยกไม่เป็นแล้วนะ จริงๆ
สื่อไม่ได้ เธอรอ
หลังหนูอ่ะ
ไม่นาน
คุณบรรเจิดเนี่ยเหรอ
จะบอกใครทุกคนที่เจอว่าฉัน
ครับ น้องมันไม่รักหยกแล้วเดี๋ยวนี้ ยา หลังหนูอ่ะหนูกี่ปีอ๋อ พี่หนูเล่นมากี่ปีพี่เซนหวัดดีนะ
ออกสื่อไม่ได้ ฉันจำได้แค่เพียงแต่แอบรัก
พี่หนู
เจ็บนะต้องบอกรักเวลาที่แฟนเพลอ รักออกสื่อไม่ได้ เธอรอได้ไหมไม่นาน
พี่เค้กนิสัยดีเปล่า
เธอจะบอกใคร
PM ได้นะ
ที่เธอเจอว่าฉันและเธอ
PM ได้นะ
ออกสื่อไม่ได้ ทำได้แค่เพียงแต่แอบรัก
คนดี
เจ็บนะ
ไม่พูดดีกว่า
บอกรักเวลาที่แฟนเพลอ
พี่หนูพี่เค้กเป็น